หมู่บ้านนี้แต่ได้ใช้ชีวิตระดับโลก นี่ไม่ใช่รีสอร์ทและไม่ใช่แค่สนามกอล์ฟแต่นี่คือส่วนกลางของหมู่บ้านที่ลูกบ้าน Reignwood Park ได้ใช้จริงค่ะ ให้ลูกคุณเติบโตบนพื้นที่ 2,000 ไร่ connection ระดับโลกกับโรงเรียนนานาชาติ KISInternationalSchool กับโครงการที่มีสนามกอล์ฟระดับโลกเป็นของตัวเอง สนามระดับ Championship Course ที่เราจะได้เจอนักกอล์ฟระดับโลกที่นี่ค่ะ โครงการ Mixed Use ที่ลงทุนมากกว่า 50,000 ล้านบาทให้ลูกบ้านทุกคน Community Mall Sport Complex โรงเรียนนานาชาติ และโรงแรม 5 ดาว ที่นี่ที่เดียวในเมืองไทยค่ะ Reignwood Park โครงการ Mega Project ในพื้นที่ 2,000 ไร่ ที่มีสนามกอล์ฟระดับโลกอยู่ที่นี่ กับ Clubhouse ที่สุดอลังการเหมือนยกมาจากอังกฤษวางอยู่ที่ Robin Woods Clubhouse ค่ะ สนามที่นี่เป็น private golf course นะคะ ที่เปิดให้แค่ลูกบ้านและ membership เท่านั้นที่ได้เล่น และที่นี่ยังมีโรงเรียนสอนกอล์ฟจากโค้ชของ Tiger Woods ด้วยนะคะ หนึ่งเดียวในเอเชียเลย ที่นี่ที่เดียวในเมืองไทยที่รวมทุกคุณภาพชีวิตระดับ high class ไว้ที่นี่แล้ว กับ Facility ครบครันให้ลูกบ้านทุกคนได้สัมผัส ใครจะเชื่อบ้านที่นี่ราคาเริ่มต้นเพียง 16.8 ล้านบาทค่ะ และลูกบ้านทุกหลังได้ Membership Robin Woods Clubhouse ค่ะ ตามคอนเซปต์เลยให้ทุกคนได้ใช้ชีวิตแบบ World Class ได้ทุกวัน ชีวิตที่คุณเลือกได้เริ่มต้นที่นี่ค่ะ นัดหมายเข้าชมกับปรางมาได้เลย